สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ขอมาที่เรื่องของดอกไม้ที่เปลี่ยนสีกันบ้างนะครับ ลองไปชมดอกของ Morning Glory นะครับที่สามารถเปลี่ยนสีสันได้ภายในวันเดียว นี่เป็นลักษณะใบของ Morning Glory นะครับ เป็นรูปใบโพธิ์ ส่วนดอกช่วงเช้านะครับ เขาจะออกสีออกน้ำเงินม่วงๆนะครับ เข้มๆสักหน่อย รูปทรงก็เป็นรูปปากแตร แล้วก็เป็นไม้เถาเลื้อยนะครับ ขณะเดียวกันดอกพุดตานฮิบิสกัสสกุลชบา ก็เปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีชมพูในตอนเย็น โดยที่เจ้า Morning Glory ไม้เถาเลื้อย ก็มีการเปลี่ยนสีสันจากสีเข้ม ในช่วงเช้าเปลี่ยนเป็นสีออกแดงๆชมพูในช่วงบ่ายๆเย็นๆ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ผมก็จะนำเสนอว่าการเปลี่ยนสีของดอก Morning Glory นั้นเปลี่ยนไปอย่างไร ความจริงแล้วเจ้า Morning Glory นั้นมีหลากหลายสีสันครับ แต่ผมก็ ทดลองนำมาให้ชมกันหนึ่งสายพันธุ์ กว่าจะเป็นดอกก็ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายครับ ทั้งโรคและแมลงที่มารบกวน อันนี้เหมือนดอกจะซ้อนนะครับ แต่ความจริงแล้วเป็นดอกที่กระจุกรวมกัน ก็เลยทำให้ดูมีดอกหนานะครับ หากคนรักต้นไม้คนใดตื่นแต่เช้าก็จะได้พบกับดอก Morning Glory ที่เป็นสีออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงเวลา 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 เราก็จะพบกับการเปลี่ยนสีของดอก Morning Glory นะครับ จะเริ่มออกเป็นสี ม่วงๆแดงๆสักหน่อยนะครับ ต่างจากเมื่อช่วงเช้าอย่างชัดเจนครับ ผมก็ถ่ายทำเป็นเวลา 2 วันให้เห็นนะครับ นี่ก็แอบถ่ายเครื่องบินกันบ้าง นี่นะครับ ดอกเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสี ออก ม่วงๆชมพูชมพูแดงๆสักหน่อยนะครับ ตรงระหว่างตะเข็บของกลีบดอกนะครับ เราจะพบว่ามีสีออกขาวๆนะครับ ดูนะครับ มีสีขาวๆออกมาบริเวณกลีบดอกด้านนอกนะครับ เขาจะม้วน อุปนิสัยการบานของดอก Morning Glory นั้นจะบานและหุบภายในเวลาวันเดียว เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากช่วงเช้า พอเวลาช่วงบ่ายแก่ๆเขาจะม้วนตัวแล้วก็เปลี่ยนสีแล้วหุบลง พอวันรุ่งขึ้นก็จะมีดอกชุดใหม่ที่เป็นดอกตูมๆแบบนี้นะครับ ค่อยๆทยอยบาน ครับลักษณะของดอกที่บานไปแล้วนะครับ กับดอกที่ยังไม่บาน ก็จะเป็นดอกตูมๆ โผล่ออกมาเป็นลำดับเป็นชุดๆไป ในระหว่างนี้ก็จะมีพวกแมลงต่างๆนะครับ มาดูดกินเกสรแล้วก็ช่วยผสมพันธุ์ ช่วงเวลา 8 โมงเช้าของอีกวันถัดมานะครับ ผมก็นำ กล้องมาบันทึกภาพ จะเห็นได้ว่ามีดอกสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เข้มๆนะครับ บานมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นดอก ชุดถัดจากเมื่อวานเลยนะครับ ทยอยบาน ส่วนดอกที่บานไปแล้วเมื่อวานก็จะหุบ แล้วก็ดูร่วงโรยไปตามกาลเวลา นี่เป็นดอกช่อที่เห็นเยอะๆเมื่อวานนะครับ หุบไปแล้ว หากท่านผู้ชมท่านใดหลงรักไม้เลื้อยที่มีอายุไม่ยืนยาวแต่ก็ให้ดอกเป็นประจำนะครับ ก็เลือก Morning Glory มาปลูกไว้ตามกำแพงบ้านตามเสาบ้านตามซุ้ม แต่เขาก็จะมีอายุไม่ยืนยาวนะครับ หากได้รับการผสมพันธุ์ก็จะมีเมล็ดออกมา แต่ว่าชุดนี้ผมยังไม่เจอนะครับว่ามีเมล็ดหรือเปล่า โดยจะมีเหล่ามวลหมู่แมลงมากมายนะครับ มาช่วยผสมเกสร อันนี้เป็นเวลา 16 นาฬิกา สำหรับพุดสามสีนะครับ ชื่อเท่มาก Yesterday Today and Tomorrow ก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีดอกเปลี่ยนสีสันได้ ช่วงแรกๆก็จะเป็นสีออกม่วงๆเข้มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยเลือนหายไปกลายเป็นสีขาว และร่วงโรยไปในที่สุดนี่นะครับ ลักษณะสีขาว ลักษณะเป็นไม้พุ่มนะครับ สำหรับเจ้าผีเสื้อภูเขา Christia obcordata ก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีการ เปลี่ยนแปลงของสีสันได้ นี่จะเป็นสีออกขาวๆนะครับ ช่วงแรกๆจะเป็นสีออกชมพู และช่วงที่ผสมเกสรแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีออกม่วงๆเข้มๆ นักวิทยาศาสตร์ก็เคยทดลองเกี่ยวกับการเปลี่ยนสีสันของดอกไม้เกิดจาก ความเปลี่ยนแปลงของค่า pH นะครับ หากใครเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับท่านอยู่บ้าง ก็ฝากกดหัวใจกดถูกใจ กด Subscribe สวัสดีครับ